กูได้เวลากูดูแล้วไอสัตว์น้องกู
ปัดเกาะด้วยปัดเกาะด้วยปัดเกาะด้วย
มามามาอย่าล้างท้ายอย่าล้างท้ายอย่าล้างท้าย ชนแล้ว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 
ดึงศพดึงศพอยู่ดึงศพ ดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วย
เร็วไปเร็วไปเร็ว
ขอด้วยดึงศพขอด้วย
ตายตายตาย
สวยเวทสวยเวทเวทเวท
แต่มาเลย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 ปล่อยคนโดนลมปล่อยคนโดนลมปล่อยคนโดนลม
ถอยกันหน่อยพี่
โอ้โหคมจัดสวยเวท
สวยเพื่อน
สวยเวทสวยเวทสวย สวยวิน
ฮัลโหลเบน
สวย
ไอ้สองราวแรก
ตาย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 เอาศพเพื่อนมาดิ
ไปไปไป
สามแสนแปดเดี๋ยวพี่โอนให้อีกสามแสนสองหมื่นสองราว
สวยเวท เออเวทกูเป็นทุกอย่างอะ
เออกดเลยกดก่อนกดก่อนเลย
กันกันบอลบอลรอกัน
ชนะแล้ว ชนะแล้วสวย
ไปไปเล่นต่อนะเดี๋ยวพี่ชูเอง
ได้ได้พี่
โดนอย่างเดียวเลยว่ะ
อันเท่าไหร่เนี่ยชาแซมเรียน้ำเท่าไหร่
ยู เอฟ น้ำหนึ่งจุดแปดเอ้ยดี ยู เอฟ น้ำเท่าไหร่ ดี
รีเท่าไหร่แปดนะ ไปเอาไปเจ็ดเอาดีๆกูเปิดก่อนเลย นี่ใครอยากดูมุมไม้นะครับใครอยากดูมุมไม้นี่ไปเวทแล้วก็คนอื่นที่ stream อยู่
พี่พี่
สวยสวยสวยมาก
ตามมาลมนี่มาลมนี่พี่รู้แล้วต้องวิ่งไงพี่ต้องวิ่งไงด้วยฟังนะฟังนะ
สวยสวยมาก
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราถ้าสมมติว่าแบบฝูงไอ้แบบกลุ่มเราอะเริ่มขยับไปทางขวาเราให้เราวิ่งมาทางซ้ายด้วยใช่ป่ะเราค่อยวิ่งขวาใช่ป่ะมันมันจะได้มันจะได้ไม่ติดกำแพงเว้ยมามานี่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 วิ่งซ้ายมาหน่อยวิ่งซ้ายมาหน่อยมามา พร้อมพร้อมพร้อมด้วยคนพร้อมด้วยพร้อมด้วย มามาขอให้แข่งนะยืนแข่งด้วยพร้อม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 ด้วยคนพร้อมเลยนะ มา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 ขอให้แข่งนะยืนแข่งนะด้วยยืนแข่งยาวๆเลยนะ
ขวาวิ่งขวาวิ่งขวาฟังเธอฟังเธอตามตามเพื่อนให้ทันตามเพื่อนให้ทัน ตามเพื่อนให้ขวาวิ่งขวาฟังเธอฟังเธอตามตามเพื่อนให้ทันตามเพื่อนให้ทัน ตามเพื่อนให้ทัน
ชนเลยมาชน
ชนเลยชนเลยชนเลยรับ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 ดึงศพมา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 
เยอะไปแล้ว
ส่งมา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 
จะชุ่มเลยพี่เอ้ยกลางกลาง
ส่งมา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  ส่งมาอีกส่งมาอีกส่งมาส่งมาส่งมา
อ้าวไอสัตว์ไปคู่เลย
ส่งมาอีกส่งมาอีกไอ้ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตาย
ทำไปนะทำไปนะทำไปนะ เดี๋ยวมา
ไอฟองไอฟอง เยสไอฟอง
อู้อุ้ย
มันเกิดปะ
สวย
อุ้ย
เยสเยส เยสไอฟองว่ะวงนี้ไอฟอง เยสโชคดูโชค ครับ เยส
โอ้ยสวย สวยโชค
พี่ปิดปิดตัวชุบเฟี้ยวจัดอะพี่ เยสพี่ปิดตัวปิดตัวชุบเฟี้ยวจัดอะพี่โชคพี่ชาย
กลับมาชนะเฉย
อุ้ยอีกฟอง
นึกว่าเปิด stream เดียวกันภาพเหมือนกันจัด
คือระวังตัวมังศพ
สวยอุ้ยอุ้ยอู้สวยไปสวยเอา ไปเอาไปลือสวย
สวย
สวยไป
น็อต
อ้าว
กันให้กันให้กันให้
ไอ้เหี้ย
ตาย
หลบไม่ทันได้ไงวะ เหี้ยโดนเหวี่ยงมั่วแล้วด้วย
เออเอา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 หมัดหมัดอะไรเนี่ยเอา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 
ตายอยู่ตายอยู่
เดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาตายตายตาย
ตายอยู่
สวยสวยเกิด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 
เฮ้ยผมออกนะเอ้ย
ไอ้เหี้ยตายสองแล้วเหรอเย็นเย็น
สวย
ตายให้ให้เอาเอาเอาดึงดึงดึงเพื่อนมาชุบก่อนดึงเพื่อน
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเอ้า
ทำไมพี่ผม stream อยู่นะพี่ ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวจบจบตรงนี้ได้พี่ เขาเรียกกันสามสิบ win นะพี่ตอนนี้
มามาปิดปิดปิด
ตอนนี้เก้าสี่พี่ ตอนนี้เก้าสี่พี่ ใช่พี่ใช่พี่ เดิมพันของเอ ยู เอฟ กับ Diamond Head อะพี่ เดิมพัน โอ ซี ของพี่ โอเคพี่ โอ้ชวนถูกคนด้วยนะ
ชวนถูกคนด้วยนะ
ผมลั่นเลยนะช่วงนี้
เออกูดูจอใหญ่ดีกว่าไอ้เหี้ย
ก้อนอะไรเหรอวะ
เก้าสี่ แปดห้าโอเค
ก้อนอะไรแล้วอะ
เอาใหม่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 เมื่อกี้ไฟเราไหวแล้วเว้ยเมื่อกี้ไฟเราไหวแล้วแค่เราแค่เรา
ไฟไหวใช่ใช่
ลืมดึงศพลืมดึงศพแค่นั้นเอง
ลืมดึงศพใช่มามามาต่อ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 
ไปดึงรอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนกลับมาลงก่อนรอเพื่อนกลับมาลงก่อน มานะถ้าเห็นถ้าเห็นไม้ตายดึงมาเลยนะเว้ยดึงมาเลยนะเห็นไม้ตายดึงมาเลยนะดึงมาให้ไวเลยนะ มามาทุกคนพร้อมแล้วทุกคนพร้อมนะวิ่งตามมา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 
ไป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 ท้ายขึ้นหน้าไปท้ายขึ้นหน้า
สู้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 น้อง
วิ่งตามมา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 อย่าช้าด้วยเขาเข้าเร็วๆนะ
จัดให้ชักตลอดเขาอะ
เวทไม่เคยขัดจัดให้ชักตลอดครับ แจ็ครอดูเลย ห้าร้อยห้าสิบห้า
ชนได้ชนได้ชนได้ชนซ้ายได้ชนซ้ายได้ชนได้ชนได้
ชนนี้ชนนี้ดึงศพด้วยดึงศพด้วยนะเว้ยไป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 ดึงศพด้วยดึงศพด้วยดึงศพด้วยชนแล้วชนแล้ว
โอ้ยโอ้โหย อุ้ยเอาดี
ลงไปแล้ว
เอาดีไอ้สัตว์
แต่ไม่เล่นหลังบ้านหน่อยแต่ไม่เล่นหลังบ้านหน่อย
ยิงแล้วไปเล่นต่อ
เวทเวทไกลให้หน่อยเวท
ล็อกกันเพื่อนคนหนึ่งล็อกกันเพื่อนคนหนึ่งล็อกกันเพื่อนคนหนึ่งกันเพื่อนก่อนกันเพื่อนก่อน
ชุบอยู่ชุบไม่ได้อย่าเพิ่งชุบชุบไม่ได้อย่าเพิ่งชุบชุบไม่ได้อย่าเพิ่งชุบเว้ย
โอ้ยเหี้ยกูกูไปละ
ลื้อเลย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 
โอ้ย
ไม่ตายได้ไง
เว้ยแม่งติดชุบว่ะ
พิริยะ เอ พี เค
ติดชุบ
โอ้โหหวานเจี๊ยบเนาะ
เออไฟไฟชิวจัด
มาแล้วนะ
เบาๆหน่อยลามลาม
มาเลยนะมาเลยนะมาเลยนะพิริยะตัดให้ตัดให้ตัดให้ไปไปตั้งหลักก่อนสวยบูได้พิริยะจุบกันให้
สวย
พิริยะถอยก่อนแล้วโอ้กำลังหล่อเลย
กูเหรอวะที่เกิดอ่ะถ้ามันดู
โอ้ปล่อยแล้วเย้พิริยะกำลังหล่อเลยคุยเฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิด
กันหน่อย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเกิดมันเกิด
อุ้ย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 เลือดหมด
หน่อยช่วยบอลช่วยบอลหน่อยช่วยบอลหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหลังข้างหลังช่วยหน่อยเขาเขาเลยเยอะนะมันต้องรีก่อนนะมันต้องรีก่อนช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายอยู่ข้างหลังคนนึงโอเคไม่เป็นไรไอ้คนคนคนเกิดมารีเพื่อนนะคนเกิดมารีเพื่อนนะรีเพื่อนข้างหลังเลยรีเพื่อนข้างหลังเลยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนต่อ
รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะไหวแล้วไหวแล้วรีเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนนะดึงเพื่อนก่อนนะเกิดมาดึงเพื่อนก่อนนะหาเพื่อนก่อนเลยไหวแล้วไหวแล้ว
สวยโอเคเลือดหมด น่าจะโดนแยกหมายถึงว่ากักแยกเว้ยมันโดนกักแยกเว้ยตอนเนี้ยโดนโดนกักแยกเว้ยมันโดนกักแยกเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เจอไอ้เหี้ยออนเลยว่ะกูว่าละกูไม่เจอไอ้ออนเลย
นอนแน่นอน
โอ้ยตัวครับอะไรนะ ฟัง
มอแต่ลุมอะไม่
เราอะชุบเว้ยแต่เรา
ชุบแต่ว่าโดนโดนปิด
คืออยากให้โฟกัสเรื่องไอ้โฟกัสเพื่อนที่ชุบหน่อย
กูเล่นหมัดเลยเออเดี๋ยวกู
มาทุกคนมาทุกคนมาทุกคนมามาพร้อมมามามาเอาใหม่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 ไหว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 มามาวิ่งมาวิ่งมา
ไอโจไอโจไอโจ เอามันกักศพเรามึงเราไประเบิดดิบ้านมันขอคนเดียวไปดิ ขอถึกถึกอะระเบิดบ้านมันอะเวลามันกัก คนเดียวนะของมึงคนเดียวมึงรอดูดีๆถ้าเกิดมันกักใช่ปะไปคนเดียวเลยมึง
กูลืมไปว่ากูมีหมัดนี่หว่า
มามาพูดพูดพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
โจเราดูนะโจดูมุมกว้างนะโจ มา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 ชนดิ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 
ต้องรอแล้วไม่ทันแล้ว
ดึงศพได้
ไปเลยรับเลย
เดี๋ยวดิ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 
เอาศพไป
ตาย รอผิด
โอเค มันเอาเวทไปก่อนเลย ถ้ามึงเห็นเพื่อนมึงต้องมานี่นะมึงต้องมาชุบนะ เท่าไหร่แล้วเก้าหกมั้งใช่ปะเก้าหกเก้าเจ็ดนะเก้าหก แปดวะแปดหก แปดเจ็ด
แป๊บนึงแป๊บนึงคุยคุยกันก่อนรวมรวมกันรวมกัน
เราที่ที่เห็นนะภาพเราอะ เราอะชนเยอะ เราชนเยอะไปเว้ย ใช่ปะ
ขอขอห้อยไม้ไว้สามสามคนได้ไหมสองคนก็ได้สามคนสามคนห้อยห้อยไว้ก็ได้ แล้วก็
ใช่ต้องห้อย
แล้วก็เรื่องดึงศพขอขอไวกว่านี้อีกนิดนึงแต่เราต้องห้อยไม้ไว้สามคนแบบหลังเลยนะห้อยไว้เลยอ่ะแบบไม่ต้องไม่ต้องเปิด
เอาไม้ห้อยแทรกเว้ยแบบแบบเอากลุ่มน้อยชนกลุ่มใหญ่ใช่ปะแล้วก็เอาที่เหลือชน
เอา เอาเวทโจเซฟไปเวทโจเซฟไปเวทโจเซฟไป
ประมาณนี้ประมาณนี้ฟังนะ เราเล่นเราเล่นให้ได้ที่เหมือน win แรกที่เราชนะหน่อยเว้ยเราเล่นตามกัน ถ้าเราตามกันอ่ะเราเราเข้าพร้อมกันอ่ะยังไงเราก็เราก็ชนะอยู่แล้วแต่เมื่อกี้คือมันห้อย เข้าใจว่าเราตามกันไม่ทันเว้ย ลองตามกันอย่าไปรู้ไม้มันเยอะแล้วก็แบบ ดูเขาเรียกว่าไงวะไม่ต้องไปโฟกัสมันอ่ะปล่อยทิ้งมันไปเลยถ้าเราไม่ไปเล่นกับมันมันก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้เข้าใจปะ และสำคัญเลยคือไฟแรกเราไฟไฟแรกเราต้องชนชนให้ครบชนชนให้แน่นเว้ยถ้าเราถ้าเราไฟไฟใหญ่ชนะได้คนมันก็หายเยอะเข้าใจปะ
ไฟไฟแรกไฟแรกเดี๋ยวเปิดให้มาเดี๋ยวกูเปิดให้ขอไม้อะไม้ไม้ที่เซ็ตไว้มามาไม้ไม้ที่เซ็ต
มามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะโอเคป่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะมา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 ลุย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  ไปไปเว้ยไปเว้ยเลยเว้ยเลยเว้ยเลยเว้ยไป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 เว้ยเอาใหม่นะเอาใหม่ reset reset เว้ย reset เว้ยมา
เดี๋ยวกูตามมึง
ได้ได้
สวย
สวย
ดึงเพื่อนออกมาดึงเพื่อนออกมาดึงเพื่อนออกมา
ดึงศพมา
สวย
เจ็ดปล่อย
ดึงศพออกมา
เออเล่นมีสติหน่อยเมื่อกี้มันเหมือนสติหลุดเลย
มาชมดิเพื่อนมาชมดิ
ไม่ได้ได้เพื่อนรีบปิดตรงนี้รีบปิดตรงนี้พี่รีบปิดไปชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
ตาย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 
เพิ่มชุบดิเพิ่มชุบดิ
มุมเฮียอะไรวะ
มาซ้ายกูมาซ้ายกูมาซ้ายกูตาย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 อย่ามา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 โฟโฟโฟออกออกออกหลบมึงชุบเพื่อนนี่เพื่อนเราตายอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะใจเย็นใจนะเอาไปเอาไปเรียกเอาไปเรียกก่อนแล้วกลับมายัดกลับมายัดหน่อย
เฮ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะจัด
พี่สวยเอาตัวบอมหน่อยเอาตัวบอมหน่อย
สวยมากกันหน่อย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 ก็ชุบเยอะตรงกลางปิดตัวชุบหน่อย
เหลือเยอะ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 
อุ้ยเหี้ยใครวะ
เพื่อนเพื่อนเราอยู่ทางขวาพี่เพื่อนเราอยู่ทางขวาพี่เห็นป่ะกำลังกองเลยทางขวาบึ้มเลย
สวยอันแฟร์เหลือเยอะจัดสวยเยอะชนะแล้ว
สวย
ชนะแล้วสวยสวยเล่นดี
ฝั่งนั้นทั้งฟรอสทั้งมาโก้ ดี ดับเบิลยู แต่เราไหวเวทมาหน่อย
เพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ๆสวย
ไม่ชุกกว่าไอ้สัตว์
เออไม่มันมันเล่นเร่งเว้ยเมื่อกี้มันเร่งจังหวะเวลาไอ้วินที่มันไหลอ่ะมันเร่งจังหวะเล่นเว้ยมันเร่งจังหวะแบบเร่งจังหวะไปเล่นน้องเราใจเย็นอีกนิดนึงคือชนะร้อยเลยถ้าน้องเราใจเย็นอีกนิดเดียวใจเย็นอีกนิดนึงอ่ะ
อะไรฟังกูเล่นดีแล้วเล่นดีแล้วมามามา
เหมือนเดิม
เล่นดีแล้วฟังกูเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ขอคนที่เล่นหมัดเมื่อกี้ต่อยต่อยไม้ตัวเดิมอ่ะต่อยไม้ตัวเดิมอ่ะ
ไม่ต้องโฟกัสเยอะพี่ไม่ต้องโฟกัสเยอะมามามา
เออเหมือนเดิมเพื่อนโปโล
เดี๋ยวมึงตามกูใช่ป่ะ
ได้ได้ได้
มาพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะลุยลุยลุยเต็มเลยเลย
มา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 
เรายิบ
ไม้สามคนอย่าลืมนะเวทเวทกับใครอ่ะห้อยไปนะ
ใช่ใช่
เหมือนเดิม
เมื่อกี้วง
รอรอรอ
เออให้เวทห้อยไว้สวย ให้เวทเล่นไม้แบบไม้แทรกอย่างเดียว
ชนชนชนรับตรงดีรับตรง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 ดึงศพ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 
เล่นดีจัดใจเย็นจัดสวย
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ไว้สวยสวยสวยหาไว้เออ
ลำซ้ายลำซ้ายหน่อยลำซ้าย
ไปไปพี่
สวยสวยเวทสวยสวย สวยเวท สวยเวทอุ้ยไม่ตาย สวยอุ้ยมันกดโคตรเซียนเลยว่ะไอ้เหี้ยไม้เหี้ยอะไรอ่ะ มันกดเซียนจังอ่ะ
ตัวนึง
สวยชนะแล้วเนี่ยเล่นใจเย็นเดี๋ยวชนะเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สวยยัดยัด
สวย
กูยืนนะบดกูยืนนะบด
ชนะแล้วเนี่ยเล่นแบบนี้ชนะเลยชิว เล่นดีแล้วเล่นเล่นเล่นกลับกลับมากลับมาอยู่ในวงแล้วกลับมาอยู่ในวงไฟแล้วกลับมาอยู่ในวงแล้ว
ดึงศพมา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 เลย
สวยแล้วเห็นปะ
ตาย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 
ใช่เนี่ยเอาเวทมาห้อยปุ๊บจบเลย เมื่อกี้เวทมันให้เวทนำมั้งต้องเอาเวทห้อยเว้ยเวทมันถนัดเล่นแบบ ชัวร์ๆคือมันรู้ว่าตัวไหนตีแล้วตายร้อยอ่ะ
สวยเวทสวยมากน้องโหดจัดเวทน้องชาย
โอเคพี่ชาย
ครับน้องชายโหดมาก
ผมเข้าช้าๆเลยนะ
เออสวยสวยไม่ต้องให้กูบอก
จังหวะที่เวทแบบชัวร์สุดเลยน้องชายชิวๆ ฟังโชว์ตรงๆกูบอกแล้วเราไหวหมดเห็นเปล่าโชว์ตรงๆ
ยัดยังไงให้มันตีมึงสองวะโปโลเพื่อน
สิ่งสิ่งสิ่งที่เราสิ่งที่เราต้องสิ่งที่เราต้อง
กูเล่นเองดีกว่า
คือนี่ด้วยกักศพศพให้ไวด้วยโอเคป่ะ
ฮาร์ดหลุดนะฮาร์ดน่าจะหลุดนะ
ไปทางที่ทางเดียวกันนะโอเคไหม
ฮาร์ดน่าจะหลุดนะฮาร์ดน่าจะแคท
เดี๋ยวรออีฮาร์ดก่อนอีฮาร์ดมันเหี้ยอะไรเยอะวะ
ไม่เดี๋ยวมันมันยัดไม่ตายอยู่แล้วเพื่อนมึงแต่มึงต้องเล่นคู่ไม้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออต้องเล่นมีดคน
เออเล่นคู่ไม้ได้
ที่สองอ่ะ
เมื่อกี้
เฮ้ย
สวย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 
ไอออนกูไม่เห็นมึงเลยว่ะไอออน
เมื่อกี้เราแพ้หรือชนะนะ
ชนะ
ชนะออนชนะ
สวยโอ้สวยจัดอะไรนะ
กูไม่เห็นมึงเลยว่ะในไฟอะ เราไม่ได้พบปะกันเลย
สับปะเลอคุมศพ
เอาไอออนมากันศพอ่ะแล้วก็ไอเวทไปเล่นห้อยอ่ะ ยังไงก็ perfect
เมื่อกี้เราชนะเหรอ
เพราะไอออนนี่โหดจัดเลยนะไม้
สงสัยกูน่าจะอยู่วงที่แพ้
งั้นพี่ได้ตีบ้างไหมเนี่ย
โอ้โหเวท
ฮะ ผมไม่ผมผมจะบอกว่าผมผมไม่ค่อยได้ตีเลย
ใช่เหรอ
อืม
เออแต่กูก็ไม่ค่อยออกนะที่จริงอ่ะ
พี่บูท เอ พี เอส ไหมเนี่ยบูทบูทไหม
มึงบูทหรอ
กูไม่ได้บูทอ่ะ
กูก็ไม่ได้บูทภาพมันไม่ค่อยตรงขนาดตีธรรมดาภาพไม่ตรงเลยอ่ะ ปั๊มยาตัวยืนรัวๆเลย
ได้จีช็อตเดียวอ่ะเวทช็อตที่แบบว่า เพื่อนหมดแล้วอ่ะแล้วโดนลุม
ตอนนี้เท่าไหร่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดสิบเจ็ด
ที่เหลือ
เอ้ยมันเอ้ยมันปิดทวิตยังไงวะปิดทวิตยังไงวะ
ไฮแชท ทำไมมันเกิดมา
พิมพ์หลายรอบแล้ว
ทุกรอบเลยวะเออมันได้เหมือนมันเกิดมาแล้วมันต้องไฮตลอดปะ พี่ก็พิมพ์ไปหลายรอบแล้ว
ทีมงาน